หำ หำ
บ่มื่นเนี่ย ตกตัวหนึ่ง พูดแห้งๆ
เอาทุเที่ยว ทุเที่ยวนี่มา ทุเที่ยวเขียว เที่ยวเขียวนะทุกยาม
อุ้ย ไทยแม่นี่แม่ อย่าไปถ่ายลง คนสิมา โอ้ย
เร็วครับ เร็วครับ
สิลงยูทูบ
น้ำจับที่เอา โอ้ย โอ้ นี่แม่ ครับ รถตะกี้นี่แม่ นี่ก็ตายเลยเนี่ย
คงเดิม
คงเดิม
โอ้ย 3 วันนี่ก็
เขาก็จะยิงหัวมันเลย 30
ไปนุ่มเลย
ว่าไปบ้าน
ยี่
น้องเล็กมา ไปกับมันยังไง
เป็นจั่งใด
ชนะเขาอยู่ตัวหนึ่ง ไปคนละตัวเราก็มันยังพวก
ไปฟ้องแพ้
ไปฟ้องแพ้ ไปชนะมาล่อเขาข่อย ห้อง
ไปไหมบ่
ไปไหม
ไปเลย
นาตรงดอก ยืนแหลกกับไก่ข่อย
มัดไว้ มัดไว้ ไว้เสียเที่ยวไอ้น่ะ
ตามบ่
โอ้ย เป็นว่าบ่ทันแล้วเขาจับขึ้นรถไปเลยล่ะ
บ่ได้วัคซีน วัคซีนนี่ติ
เบิดจับ